แต่อันนั้นวะ
เสริมหล่อให้คุณพ่อ นี่ช่าง ไม่กิน กินโรตี
ไม่กิน
ไม่กิน ช่างทำดีช่างทำดี อย่าให้โดนเนื้อช่าง
อ๋อต้อยเออ แป๊บ
ไปไง
แก มึงเออ ไอ ไอ้ก๊อฟมันนะ กูบอกอยู่วะเด็กก้อนั่นไอ้ก๊อฟมันแล้วก็บอกกูนะ แล้วก็ไม่อยู่คนแบบนั้นนะตั้งแต่เรียนอยู่ปอเลยนะก็ไม่อยู่คนแบบนั้นนะ
โอ้ยไม่รู้ลูกชายบ่นอะไร
คือ ถ้าเล่นกันวะ ถ้ากูไม่เคยเข้าไปจีบมันตอนนั้นเจ๊ ไม่เข้าไปปรับไม่ไปเข้าไปเปลี่ยนตัวมันในตอนนั้นนะ ตอนนี้กูคิดว่าถ้ามันเดินอยู่มันไอ้ตู้ดักตบก็ได้
ช่างเป็นไงช่าง
ผมมันเหมือนต่อมมึงมันต่อมบล็อกเลย แต่ว่านั่นเลยแต่ก่อนกูก็รักมันที่มันบอกว่ามันหัวแข็งนั่นแหละ มันเป็นแบบนั้นแหละมันแหละท้าทายไงเรามันไม่เป็นการลงทุนนั่นตัด เราลงทุนไปแล้วอ่ะเราลงทุนความพยายามเราไปแล้วลงทุนหัวใจเราไปแล้วมันเพื่อเราก็ต้องให้ได้กลับมามั่งเลย
ช่างเรา กำลังอกหักตอนนี้ครับดูหน้าตาช่างครับ ถูกทิ้ง
ไอ อ่า
ทำดีช่างอกหักนิดเดียว
มันปานนั้นแหละ
อกหักไม่ยักกระตาย โอ้ช่าง
ไอ
มันจะติดไหมล่ะเนี่ย ให้คนอกหักทำให้เนี่ย
มึง มันเรียกว่า มันกับมันมองมึงว่ามึงเป็นก้อนตายครับโอเคไม่ต้อง
มุมเนี่ยช่าง
ที่ว่าที่กูมึงเลยที่กูไว้ว่านะ กูไม่กลัวกูไม่แคร์ได้มันเลยนะตอนนั้นนะตอนแรกช่วงที่เลิกไปใจกันตั้งวันนั้นปีมันไม่โตมาเยาะเย้ยกูใจไอ้ยากูว่ากูถ้าทำใจได้แหละกูลืมได้แหละเดี๋ยวเปรตปีมันก็ ต่ำโตมาเยาะเย้ย
โอ้ช่างใจเย็นช่างใจเย็นช่างลูกคุณลูกใจเย็นช่างอกหักไม่อยากกระตายหาใหม่ก็ได้ลูก
กูกันตา
ผู้หญิงเยอะแยะ พ่อเป็นกำลังใจให้สู้ๆข้างบนเนี่ยไม่รู้จากข้างบนนี้ไปช่าง
อืม ใช้วันเดียวพ่อแม่บอกให้ไปไหว้ใจมันตึงไม่บอกมึงใจมันตึงบอกพี่
เนี่ยใครได้ลูกชายเราเป็นสามีรับรองได้ทำได้ทุกอย่าง ย้อมผมก็ได้ทำกับข้าวก็เป็น ลูกสาวใครว่างมาส่งมาได้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้ผมไม่ยังเนี่ยเห็นไหมเสริมหล่อให้พ่ออีกต่างหาก
หัน
หันทางไหนครับช่าง ต่อช่างต่อครับช่างต่อนะครับ
เออโทษเลยฟอมันกูกลัวฟอมันยิงกูเราฟอมฟกปลาอยู่ในรถ
เอาตะลูกเอ้ยตายครั้งเดียวเกิดหนเดียวตายครั้งเดียวไม่ปลื้อแล้วเอาตะ
นี่ทีนี้ยังมียายบอกกูตุก ตัว
ช่างเบาช่างเบาหูหูไม่ต้องดำเอาแต่ผมดำช่าง
อะอะไรนะ
เอาแต่ผมดำหูไม่ต้องดำช่าง
อ๋อไม่ใช่อยากได้น้ำเอวเหนือปืน
คุยกับใครนี่
ไอ้ตั๊ก
เป็นไหน
เพื่อนที่กระบี่
เหรอ
ตั๊ก
บ้านอยู่ไหน
ตั๊กตอนนี้มึงอยู่ไหนนะ อ๋อตอนนี้อยู่จันดี มึง ไอ้มึงกลัวมึงแก้ผ้าเมียแล้ว
อ่ะโอเคช่าง